คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง คนไทยบ้าน ชาแนล มื้อนี้อั่นมาเข้าในเมืองเด้อค่ะเด้อพาเบิ่งนี่ต้นคริสต์มาสเด้อค่ะ มื้อนี้เข้าในเมืองมาซื้อของค่ะ ปกติอยู่บ้านค่ะมันหนาว ต้นต้นคริสต์มาสสวยเลยค่ะ คนไทยบ้าน ชาแนล ก็เลยอั่น ถ่ายวิดีโอให้พ่อพี่น้องเบิ่งแหมค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ อันนี้เป็นเวลาสี่โมงแลงเด้ค่ะ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วเวลาอั่นกลางคืนมันยาวแหมค่ะ เวลากลางวันมันน้อย คนไทยบ้าน ชาแนล ชาแนล ก็เลยอั่น ย่างในเมืองเบิ่ง อั่น มาแต่เว็นอยู่ค่ะ มาแต่ตั้งแต่อั่น ประมาณบ่ายสองเนาะ อั่น คานั่งเว้ากับพวกเอื้อยๆเพิ่นอยู่แหมค่ะ อืม ก็เลยออกมาช้า ก็เลยว่าพ้อ โอ๊ย คืองามแท้ซั้นดอกว่า ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง อั่น ต้นคริสต์มาส สวีเดน บ่อั่น บ่ได้เอาอันนั้นแหมค่ะ บ่ได้เอาอั่น อิหยังก่อล่ะ บ่ได้เอาต้นไม้ เขาต้นไม้ก็มีเนี่ย ในเมืองจริงๆแล้วเขาบ่ให้รถแล่นเข้าเดะค่ะ แต่ว่าสงสัยคนเขาพักอยู่ในเมืองแล้วก็สิแล่นเข้ามาบ้านเขาแหมค่ะ ในเมืองเขาบ่มีรถเพราะว่าเขาบ่ให้รถแล่นเข้าเนาะค่ะ เดี๋ยวสิหันไปทางนี้เด้อค่ะเด้อ ขนาดเวลาสี่โมงแลงน่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ มืดคัก คนไทยบ้าน ชาแนล บ่ได้ไปหยังเลยเพราะว่าหน้านี้ก็มันเป็นหน้าหนาวมันบ่มีเห็ดแหมค่ะ ก็เลยอั่นบ่มีอั่น วิดีโอลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ก็เลยอั่น ได้โอกาสมาในเมืองกลางคืน ปกติบ่มากลางคืนจักเที่ยแหมค่ะ เอิ้นกลางคืนบ่ฮึ บ่แม่นกลางคืนเนาะค่ะ มันมืดไวซื่อๆ ก็เลยได้พ้อบรรยากาศแบบเนี้ยค่ะ เห็นแต่หมู่น้องๆเขาลงอั่น ใน ในอั่นเฟซว่าหม้องใดน้อคืองามที่ไหนได้ เมืองเจ้าของนี่เองค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล ก็สิย่างกลับบ้านเพราะว่าแฟนเฮ็ดงานบ่ได้เอารถมาแหมค่ะ อั่น ย่างกลับ กลับบ้านย่างเล่นในหัวเนาะค่ะ ประมาณสิบห้านาทีนี่แหละค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล เคยย่างแล้ว แต่ว่าหิ้วของก็สิหนักแหน่ซื้อของกินค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล สิบ่ค่อยมีเวลามาแหมค่ะ มื้ออื่นก็สิไปลองไปฝึกงานเบิ่งแหมค่ะ ก็สิถ่ายที่ทำงานให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เขาเล่นสกีเนาะค่ะ งามเลยล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ บ้านเขาน่ะประดับอิหยังก็อั่น ก็งามแหมค่ะ บ่ บ่ได้คิดว่าเอองบประมาณเท่าใดเท่าใดจั่งซี้แหมค่ะ แต่มันมืดไวแล้วมันก็หนาวไว คนไทบ้าน ชาแนล ก็เลยอั่น บ่ค่อยออกไปทางใดแหมค่ะ เนี่ย เห็นงามงามก็แล้ว โอ๊ย เฮ็ด YouTube ให้อั่นพ่อแม่พี่น้องอั่นบ้านเราเบิ่งกันนะ คือสิ งามแท้ซั้นเดะ อลังการเนาะ มันสิคริสต์มาสแหมค่ะ เขาก็เลยประดับ งามแหน่จักหน่อย เห็นบ่อัน อันอยู่เทิงฟ้าน่ะค่ะ มันเป็นแสงไฟถ่ายมันอาจจะบ่สวยแต่ว่าเบิ่งจริงๆแล้วยืนเบิ่งเนี่ยบักงามเลยเดะค่ะ เป็นคล้ายๆกระเช้าแหมค่ะ เป็นกระเช้า ร้านขายของก็เปิดไฟอะค่ะ หกโมงเขาก็ปิดเบิดแล้ว อยู่นี่ เขาบ่คือบ้านเราเขาบ่ได้เปิดดึกคือบ้านเราแหมค่ะ เขาเปิดแค่หกโมงเอง ย่างออกจากอั่นร้านพี่คนไทยเพิ่นมาค่ะ บ่อยากจะให้มันติดฝรั่งปานใดเนาะค่ะเนาะ ย้านมีปัญหา นำอั่นเก้าอี้นำจั่งซี้ค่ะ เป็นเก้าอี้นั่งเล่นเนาะ ถ้าแดดออกคนก็สิมานั่งเต็ม มันกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเดะค่ะ เพราะว่ามันติดลบแหม ปีนี้มาปุ๊บเริ่มหนาวปุ๊บติดลบหลายเลยแหมค่ะ แปดองศาค่ะ ปีนี้คือสิหนาวคัก เมื่อกี้เว้ากับน้องคนไทยอยู่สงสัยปีหน้าเห็ดสิหลายคัก ว่าจั่งซี้พากันเว้ากัน เพราะว่ามันหนาวคักแหมค่ะ อืม มันหนาวหลายคนก็บ่ค่อยมีดอกค่ะ เขาก็เข้าบ้าน เห็นดำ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 อันอยู่นำพื้นน่ะ มีแต่หม้องนั่งอั่น อันนั้นเดะค่ะ นั่งออก อั่น ตากแดด หน้าร้อนน่ะ นั่งเต็มอยู่คน เนี่ย คนไทบ้าน ชาแนล สิเอามือเขี่ยให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย เขี่ยบ่ออกเลยเดะค่ะ เนี่ย น้ำแข็ง น้ำแข็งเด้ค่ะ เห็นบ่ เป็นน้ำแข็งหมด เขี่ยบ่ออกเลย ผู้ใดสิออกนอกบ้านคิดดีๆเลยค่ะ ยามเนี่ย เห็นบ่ค่ะ งามคักงามแน่ ยาวไปเลยค่ะ สองฝั่งซ้ายขวายาวไปเลย คนไทบ้าน ชาแนล ก็สิย่างเลี้ยว ย่างตรงไปก็ได้ก็สิเลี้ยว เลี้ยวขวาใช่ไหมคะ ก็สิฮอด ก็เลยว่า อุ๊ย ซึมางามคักงามแน่แท้ซั้นดอกว่า คนไทบ้าน ชาแนล ก็เลยอดใจบ่ไหว ว่าสิย่างกลับบ้านว่าอากาศมันหนาวเนาะค่ะ เรามันต้องใส่ถุงมือแหมค่ะ ก็เลยอั่น ถ่ายซะ ถอดถุงมือใส่ซะตั่ว เฮ็ดจั่งใดได้ บ่มี YouTube ลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยแหมค่ะ เห็นบ่ค่ะ มาไกลๆอย่างงามเลย งามคักงามแน่มาไกลๆแหมค่ะ บ้านเขามันสะอาดค่ะ มันสะอาด เพราะว่าอั่น มันบ่ค่อยมีคนย่าง อากาศมัน อากาศมันหนาว ถ้าเป็นยามมื้อคืนน่ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนน่ะคนหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าตำรวจหลายๆค่ะหน้านี้ เหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นเกิดเหตุการณ์ หยังเกิดขึ้นนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าพวกอันนั้นมันหลาย มันก็เลยอั่นนั่น แต่คนไทบ้าน ชาแนล สิเอามือจับอัน ไม้ ดอกไม้ปลอม ต้นไม้ปลอมเดะค่ะ แต่ว่าแข็งหมดเดะค่ะ เนี่ย แข็งหมด แต่ว่าเขาเป็นต้นไม้ปลอม อืม โอ้ย อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คนไทบ้าน ชาแนล อั่นเย็นมือค่ะ เย็นคักเย็นแน่ งามๆค่ะ เวลาสี่โมงแลงบ้านเราน่ะแดดแจ่มๆอยู่ค่ะ อยู่พี้บ่แดดดอกค่ะ อยู่พี้เป็นจั่งซี้ อ่ะ ตรงบ้านคนไทบ้าน ชาแนล ก็เป็นต้นหิมะจั่ง ไอ้บ่แม่นต้นคริสต์มาสจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่มันเป็นต้นไม้แล้วก็ประดับไฟค่ะ อืม คนย่างค่ะ มือคนไทบ้าน ชาแนล อั่นแข็งคือจั่งมืออั่นเย็นคือจั่งมือเราจับน้ำแข็งนี่ล่ะค่ะ อ่า มันก็เลยสิอั่น อั่นย่างถ่ายไปโดนบ่ได้แหมค่ะ เพราะอากาศมันเย็น อันนี้คนไทบ้าน ชาแนล ถ่ายให้เบิ่งอั่นบรรยากาศในเมืองแหมค่ะ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้คนไทบ้าน ชาแนล อั่นบ่ย่างจักเที่ย อากาศมันบ่ บ่ บ่โอเค อากาศมันบ่ร้อน คนไทบ้าน ชาแนล ก็เลยบ่ค่อยย่าง ก็เลยอั่น บ่ได้ถ่ายแหมค่ะ อยู่บ้านดีกว่าแหมค่ะ ความคิดคนไทบ้าน ชาแนล ก็เลยบ่มี YouTube ลงให้พ่อพี่น้องเบิ่งเลยค่ะ อี พี นี้พอแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณอั่นพ่อพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อที่กดติดตามคนไทบ้าน ชาแนล ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เย็นมือค่ะ เย็นมือ